ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง เลขนี้แหละออกบ่อยสุดในรอบ ยี่สิบแปด ปี มีแค่ เก้า ครั้ง งวด หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศรางวัลประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก หลายคนอาจมีเลขในใจกันอยู่แล้ว แต่วันนี้ทีมงานกระแสข่าวดังก็นำมาฝากกันอีกเช่นเคยสำหรับเลขดัง ซึ่งเป็นสถิติหวยออกเดือนพฤศจิกายน ซึ่งพบว่าในรอบ ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมามีหวยออกตรงกับวันพุธ เพียง เก้า ครั้งเท่านั้นค่ะ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน พฤศจิกายน หกห้า รางวัลที่ หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า เลขท้าย สอง ตัว หกสี่ เลขหน้า สาม ตัว เจ็ดสองสอง ห้าสามสอง เลขท้าย สาม ตัว หนึ่งห้าเจ็ด เก้าเจ็ดสาม งวดประจำวันที่วันพุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบ รางวัลที่ หนึ่ง ห้าสามสาม เจ็ดสองหก เลขท้าย สอง ตัว แปดห้า เลขหน้า สาม ตัว หนึ่งหกห้า สี่สองห้า เลขท้าย สาม ตัว สี่แปดห้า ศูนย์สามหก งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ห้าเก้า รางวัลที่ หนึ่ง แปดห้าแปด สามแปดสาม เลขท้าย สอง ตัว สี่สี่ เลขหน้า สาม ตัว หกแปดสอง ศูนย์สี่ศูนย์ เลขท้าย สาม ตัว ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าห้าแปด งวดประจำวันที่ สิบหก วันพุธที่ สิบหก กันยายน ห้าสี่ เลขหน้ารางวัลที่ หนึ่ง เก้าเก้า เจ็ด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  เลขท้าย สอง ตัว ห้าเจ็ด เลขท้าย สาม ตัว สี่ศูนย์หก สี่สองห้า ห้าห้าหนึ่ง เก้าเก้าสาม งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สี่เก้า รางวัลที่ หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าห้าเจ็ด เลขท้าย สอง ตัว สองเก้า เลขท้าย สาม ตัว หกสี่เจ็ด เจ็ดสามเก้า หนึ่งสามเจ็ด เก้าศูนย์ห้า งวดวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าสี่แปด รางวัลที่ หนึ่ง เจ็ดสี่สอง ห้าหนึ่งแปด เลขท้าย สอง ตัว แปดศูนย์ เลขท้าย สาม ตัว หนึ่งสามเจ็ด ห้าศูนย์สอง เจ็ดสี่หนึ่ง แปดแปดเจ็ด งวดวันพุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สี่สาม รางวัลที่ หนึ่ง ศูนย์เก้าสาม หนึ่งแปดสอง เลขท้าย สอง ตัว เก้าศูนย์ เลขท้าย สาม ตัว ศูนย์สี่หก สี่ศูนย์เจ็ด หกศูนย์หก แปดหนึ่งแปด งวดประจำวันพุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สามแปด รางวัลที่ หนึ่ง สองแปดสอง ศูนย์หกเก้า เลขท้าย สอง ตัว ศูนย์เจ็ด เลขท้าย สาม ตัว หนึ่งเก้าสี่ สามเก้าสาม ห้าหกสี่ เก้าหกสอง งวดวันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สามเจ็ด รางวัลที่ หนึ่ง หกศูนย์เก้า ห้าแปด สี่เก้า เลขท้าย สอง ตัว แปดสอง เลขท้าย สาม ตัว สองสองห้า ห้าศูนย์สี่ แปดหนึ่งหก และ เก้าศูนย์สอง อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณสยามนิวค่ะ